โอเค โอเค จะต้องขอกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมด้วย ในวันนี้เราก็อยู่กับเกม Minecraft ของ Minecraft กันอีกครั้งหนึ่ง โอ้ ไอเวรของเต็มแล้วเหรอเนี่ย เหมือนว่าอันนั้นเราจะไม่พอนะเนี่ย สงสัยจะต้องคราฟเพิ่ม หมายถึงกล่องนะ อันนั้นน่ะ ไอเวร เหมือนว่าเบาะเหล็กเบาะนู่นนี่นั่น เหมือนเราจะมีเยอะแล้วนะ แต่สิ่งที่ขาดแคลนคือไม้ ซึ่งทุกคนคงน่าจะคิดว่าผมจะไปตัดไม้สิ เออ ลงไป เอาเป็นว่าไปตัดไม้ก่อนนะคุณผู้ชม เดี๋ยวไปก่อน โอ้ เดินไปเดินมาเจอสิ่งนี้ด้วย ไม่รู้ว่าคืออะไร แต่ก็ช่างมันเถอะ เหมือนว่าจะมีทองด้วยสินะ แวะขุดทองด้วยแล้วกัน <coughs> แต่ตรงนี้มีลาวาด้วยสินะ จะต้องขุดลาวาแล้วก็ขุดทองไป เมื่อตรงนี้เหมือนจะเป็นนรกขนาดย่อมย่อม อันนี้น่าจะเป็นประตูมิติเนเธอร์แค่แบบกระจอกไทยเอง แล้วไม้อยู่ที่ไหนเนี่ย สงสัยเดินมาผิดทางเฮ้ย โอ้ย กว่าจะถึงได้ แม่ม <coughs> โอเค กว่าจะถึง แม่มอยากรู้ไหม แม่มไกลชิบหายเลยกว่าจะถึงเนี่ย เออ ไกลชิบหายเลยกว่าจะถึงเนี่ย เอาเป็นว่าตัดไม้ไว้ก่อนแล้วกัน โอเค พอตัดไม้เสร็จก็อย่าทำลายธรรมชาติไปมากกว่านี้เลย ก็ตัดแค่นิดหน่อยนะ ตัดแค่นิดหน่อย นิดหน่อยนะครับ ตัดแค่นิดหน่อยนะ ก็แค่ไม่กี่ต้นน่ะ ตัดแค่นิดหน่อย ประมาณนี้ 64 64 แล้วก็ 11 ก็นิดหน่อยนะ เอาเป็นว่าไปกันดีกว่า กว่าจะไปได้มันไกลชิบหายเลยนะ เออ ลืมบอกไปว่าพาร์ทนี้จะหาเพชร ซึ่งเราจะเตรียมเหมืองที่จะไปหาเพชรเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งก่อนจะหาเพชรควรจะคราฟกล่องก่อน ไหนกล่องวะ กล่อง กล่อง เออ ตรงนี้ไงกล่อง ครับ สักสามเลย สองมันไม่พอ อยู่แล้ว อยู่แล้วนะ สองมันไม่พอ ส่วนสงสัยว่าในอนาคตจะต้องทำที่เก็บของแล้วเนี่ย เฮ้ย ขี้เกียจจัดของด้วย โอเค เอาประมาณนี้ไว้ก่อนนะ ขี้เกียจจัดของอะครับน้องๆ โอเค เราจัดที่เราจัดของมาได้นิดหน่อยแล้ว อย่าลืมเอาโล่ไปด้วย โล่ก็ถือว่าสำคัญ เออ นี่สายตาเราเป็นอะไรมองข้ามโล่ไปได้ด้วยเนี่ย ถึงแม้โล่มันจะบังนิดหน่อย ไอเวรมืดแล้วเหรอ ช่างมันเถอะ ลงเหมืองก่อน เฮ้ย ปิดด้วย ปิดด้วย เออ ปิด โอเค ได้เวลาลงเหมืองกัน นี่คือเหมือง ใช่ เหมือง เป็นเหมืองที่ค่อนข้างจะมืด เออ แล้วจะต้องเก็บหินงอกหินย้อยด้วย ไม่รู้ว่าเก็บไปทำอะไร เก็บไปปั๊มลาวาไง ปั๊มลาวา เห็นว่ามันมีความสามารถใหม่ด้วย ซึ่งเราก็ได้แอบสำรวจไปนิดหนึ่งนะ นิดหนึ่งจริงๆ จริงๆ ด้วย ไม่ได้ปรับเกมโหมด 1 หาซะด้วย เสียงห่าน ตะไคร้ ใบมะกรูด ใบมะนาวอะไรเนี่ย บอกว่าคงน่าจะไม่ตายรัวๆ แล้วหัวร้อนปรับเกมโหมด 1 นะ โอ้ เหล็กด้วย ตอนนี้เหล็กก็สำคัญสำหรับเรานะ ถึงแม้อาจจะไม่ได้สำคัญมาก นี่โทรศัพท์ตูเป็นอะไรเนี่ย แหลกขนาดนี้เลยอ่ะ โอ้ย โทรศัพท์ตูนี่มีคุณภาพจริงๆ เนี่ย แหลกชิบหายเลยเนี่ย ก็มาดิครับ ไม่กลัวหรอก ตูมีโล่ ทำได้แค่นี้หรอ ระเบิดเหมืองอะ กระจอก เออ ลืมไปว่าภารกิจในวันนี้หาเพชรเนี่ยว่ะ เออ เดี๋ยวก็จะหลงทางในเหมืองแล้วเนี่ย แล้วเราก็เจอกับน้องเขียวเป็นรอบที่ 990,000 เห็นว่าตรงนี้มันมีบ่อยแล้วเนี่ย ก็มาดิครับ ใครคิดว่ากลัว โอ้ยมันใช่แล้วนะ โอเค ใครคิดว่ากลัว เออเหล็กก็สำคัญนี่หว่า เอาเป็นว่าในวันนี้ผมก็จะมาลงเหมืองครั้งใหญ่กันอีกครั้ง หวังว่าคงน่าจะไม่เจอ Enderman ปะด้วย Enderman ถึงว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่อันตรายนะ Enderman นี่ใช่ สิ่งที่ตัวสูงสูงใส่ชุดสูทอยากกลับไปทำงานปะ นั่นมา Slenderman อ๋อ Slenderman ที่มัน คิดมุกไม่ออกว่ะ มุกไม่หาพาเครียดอีกแล้วเนี่ย เล่นอะไรของเราเนี่ย แรปก็ไม่เป็นด้วย แรปก็ไม่เป็นแล้วก็อย่าคิดมาจะมาแรปแล้วก็บาบาบา ช่างมันเถอะ เอาแปลว่าเราขุดเหมืองไว้ก่อน ทองแดงไม่ค่อยสำคัญสักเท่าไหร่ในช่วงแรก แต่ในช่วงหลังก็สำคัญละมั้ง ก็เอามาอย่างเช่นเอามาตกแต่งลงไป และชิบหายเลยเนี่ย เวลาสับตัวเนี่ยแค่นี้เก็บเห็ดไปด้วย หวังว่าเห็ดนี้คงจะไม่มีพิษนะ มันไม่มีพิษอยู่แล้วล่ะ ก็เกม Minecraft ไง มันไม่มีพิษเกม Minecraft ไง ที่ไม่มีพิษอ่ะ โอ้ยเลือดลดได้ไงนะ สงสัยจะต้องไปตามอาหารเพชรเพิ่มแล้วน่ะ จะตามหากี่เม็ดดี สงสัย โอ้ ลืมไปกะจะ MLG ซะหน่อยกะจะเป็นดีม ดีมคือใคร ดีมแปลว่าความฝันล้อเล่น ได้เวลาลงเล็บไป หวังว่าคงจะไม่เจอ skeleton ไล่ยิงตายนะ พี่ไม่มีลุยลีตอง มีแต่นี่ก่อนโตเปิดซาลาลาลาเนาะ นั่นไงน้องเขียวอีกแล้วเนี่ย ที่นี่มันอันตรายมัจจุราชอยากเห็นคนตาย แล้วใครบ้างอยากที่ไม่ตาย ร้องเพลงอะไรของเราเนี่ย มันไม่ใช่เพลงการเมืองนะครับ มันเป็นแค่เพลง ทำอะไรนะน้อง creeper ถึงแม้คนจะว่า fan art น่ารักแต่เราไม่หลงเสน่ห์หรอก แถวนี้มีเพชรปะเนี่ย คนน่าจะไม่ขาดทุนนะ เราอุตส่าห์ทำเกษตรปานีตแล้วเนี่ย ตรงนี้รู้สึกว่าอันตรายสุดขั้วเลย มัจจุราชอยากเห็นคนตาย แล้วใครบ้างล่ะที่ไม่ตาย โอ้ แป๊บเดียวเจอเพชรแล้ว เรานี่มันเก่งจริงๆเลยเนี่ย ตั้งเยอะเลยเนี่ย ขุดไปสัก 4 เม็ด ส่วนที่เหลือเอาไปอันนั้นกับฟอร์จูน เยอะเลยเนี่ย ก็เยอะก็ไม่แปลกหรอก ก็ที่นี่มันอันตราย ช่างมันเถอะ เอาเป็นว่าขุดเพชรไปด้วย เพชรตั้งเยอะเลยเนี่ย ตอนนี้เราน่าจะมาที่ถ้ำที่ลึกเกินไปแล้วนะ โอเค ได้เพชรเท่าที่ต้องการแล้ว เอาเป็นว่าขึ้นไปข้างบนแล้วก็ เอาเป็นว่าขอกล่าวจบคลิป ล้อเล่น ล้อเล่น อย่ากวนตีนคุณผู้ชมดิ เดี๋ยวคุณผู้ชมจะปิดคลิปไป โอเค โอ้ เมื่อกี้เหมือนเห็นแสงของเพชรนะ โอ้ มืดชะ โอ้ เพชรอีกอันหนึ่ง ลาวา นี่มันขี้ โอ้ ชิบหายแล้ว ไปดีกว่า กลัวเจอวอร์เดน ไบโอมนี้อะ คนโชคดีเท่านั้นถึงจะได้เจอ โชคดีหรือโชคร้ายวะ ไอ้เวร ขุดทองไปด้วย แต่ถึงแม้ผมจะขุดทอง แต่ผมก็ไม่ใช่คนโรคจิตนะครับ โอ้ย โก่งหลังจนจะเป็นกุ้งอยู่แล้วเนี่ย เอาเป็นว่าจะต้องขอกล่าว ล้อเล่น ล้อเล่น เรามีหน้าที่หาเพชรไปก่อน ได้มาตั้ง 13 เม็ด ส่วนที่เหลือ เพชรที่เหลือก็จะต้องหาขุดแบบด้วยฟอร์จูน เนี่ย ขุดด้วยฟอร์จูนด้วยอะ ฟอร์จูนนั้นมันคืออะไร มันคือ ช่างมันเถอะ มันคือพี่ไม่รีลุยรีตอง เชื่อมโยงเก่ง มีแต่นี่ก่อน เฮ้ย ใคร ก็มาดีครับ ใครคิดว่ากลัว This is Sparta กระจอก หรือว่าห้าว ถ้าจะมา ผมคิดว่าที่นี่มันอันตราย มัจจุราชอย่าเห็นคนตาย แล้วใครบ้างอย่าที่ไม่ตาย อย่าล้อเพลงการเมืองสิ เฮ้ยเฮ้ย นี่ไม่ใช่เพลงการเมืองนะ แค่ชื่อเพลงมันเขียนว่าปฏิสัมพันธ์นะ ปฏิสัมพันธ์ ไม่ใช่ปฏิรูป มันไม่ใช่ปฏิรูปนะ เพลงอะ เราไม่ได้ร้องเพลงปฏิรูปนะ เราแค่ร้องเพลงปฏิสัมพันธ์ เฮ้ย แก้ตัวสำเร็จ ดีนะ เกือบติดคุก แล้วเราเลือดลดตอนไหนฟะ แป๊บเดียวเลือดลดแล้วเนี่ย ถ้ำนี้นี่มันร้ายร้ายอันตรายจริงๆด้วย โอ้ ตรงนี้น่าสนใจ ได้เพชรมา 15 เม็ด ส่วนที่เหลือก็ขุดฟอร์จูน ฟอร์จูนทำอะไรได้ ลำไยอะไรได้ โอ้ นั่นมาเอนเดอร์แมนปะ เอนเดอร์แมนนี่ใช่ โอ้ย หยุดเล่นมุกเปรตปะได้แล้ว เอาแปลว่าเราจะต้องหลีก มัจจุราชอยากเห็นคนตายแล้วใครบ้างล่ะที่ไม่ตาย ฮะ ถ้ำนี้นี่มันอันตรายร้ายอันตรายจริงๆเลย รู้สึก เมื่อกี้ใครดันน่ะ ลางไม่ดีอีกแล้ว เอาเป็นว่าสำรวจเพิ่มเติมสักหน่อย ถึงแม้เราอาจจะถูก โอ้ย แหลกชิบหายเลยเนี่ย นี่ตุก นี่ภาพ นี่เกมนี้ภาพกราฟิก เออ ลงไป เกมนี้ผู้สร้างเขียนโปรแกรมดีเกินไปเนี่ยนะ ผู้สร้างนี่ไม่ใช่น็อตนะ ก็มาดิครับ ฮะ ใครคิดว่ากลัวอ่ะ โอ้ จริงๆก็ฟาร์มเลเวลเพิ่มเติมจากในถ้ำนี้ก็ได้ ดีมนี่บุถ้ำ โอ้ เจอเพชรอีกแล้ว เอาเป็นว่าเจอเพชรอีกแล้ว โอ้ ตรงนั้นก็เพชร เออ ก็มาดิครับ ใครคิดว่ากลัว ฮะ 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 This is Sparta Yeah, this is Sparta โอ้ย เล็งไม่แม่นเลยเราเนี่ย มัจจุราชอยากเห็นคนตาย แล้วใครบ้างล่ะที่ไม่ตาย ฮะ ฮะ ทำได้แค่นี้เหรอ ฮะ ฮะ โอ้ย ตอนนี้เราเหมือนจะจนมุมนะ ฮะ ใครคิดว่ากลัว เหมือนในถ้ำนี้ต่อให้เจอเพชรเยอะอ่ะ ก็อันตรายเพราะมัจจุราชอยากเห็นคนตาย แล้วใครบ้างล่ะที่ไม่ตาย ฮะ อยากเข้ามานะ ฮะ ฮะ ใครคิดว่ากลัวล่ะฮะ ฮะ ฮะ มัจจุราชอยากเห็นคนตายแล้วใครบ้างล่ะที่ไม่ตาย เราร้องเพลงปฏิสัมพันธ์อยู่นะ ไม่ใช่ปฏิรูปนะ หลายรอบแล้วเราเนี่ย ต่อให้ไม่ได้ไปฆ่าคนหรืออะไรก็เกือบติดคุกแล้ว ฮะ ฮะ อย่าเข้าใกล้เรานะ เออ ตบไป เออ triple kill ไปเลยครับ ก็พี่มันหล่อเท่ เสียงอะไรอะ คงน่าจะไม่ใช่เสียง Warden เกิดหรอก เสียงอะไร คงน่าจะไม่ใช่ซอมบี้เด็ก ซอมบี้เด็กนี่อันตรายมาก หวังว่า monster ในเกมนี้คงน่าจะไม่มีประสาทฟังเสียงที่โกงเกินไปนะ โอเค ไอเวร ตูเจอซอมบี้เมื่อกี้มายังไม่เข็ดเหรอวะ อยากกลับแม่มเห็นหลอดเลือดตู ไอเวรซอมบี้ตัวนี้เหมือนวางแผนอะไรสักอย่างหนึ่งกับตัว มันจะตุย เอาเป็นว่าเราควรน่าจะถอยไปก่อน เพราะมัจจุราชอยากเห็นคนตาย แล้วใครบ้างล่ะที่ไม่ตาย พวกนี้มันมีหัวหน้าด้วยเหรอ ที่นี่นะ เมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงเดิน เอาเป็นว่าเก็บเพชรไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยขุดฟอร์จูน ไอเวียนกระโดดหาพ่อง เออ ไม่น่าปรับกระโดด แต่กระโดดอัตโนมัติก็ดีนะ สำหรับคนขี้เกียจอย่างเรา ไม่ดีกว่า เพราะว่าพวกซอมบี้พวกนี้มันคงน่าจะไม่มีประสาทรับเสียงที่ดี มันวอด ไอเวนมากันเป็นแก๊งเลยนะ อย่ากลับรู้ว่าตูอยู่ตรงนี้ ฮะ ไอหมอนั่นก็เหมือนกันอู้งานงั้นเหรอ ฮะ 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 เออ มาดิครับ ฮะ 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 โดนธนูตัวเองยิงอ่ะ โอ้ ลาพิษ มันจะมีประโยชน์ในอนาคตแน่ ลาพิษ ลาจูลี่ เงียบเรียบได้ปะพวกนี้เนี่ย เออ โดนพวกเดียวลุมกระทืบกัน เออ แล้วใครบ้างล่ะที่ไม่ตาย มัจจุราชอยากเห็นคนตาย แล้วใครบ้างล่ะที่ไม่ตาย อยากมีชีวิตที่ดีหรือบริจาค นี่ตูเหมือนจะร้องเพลงเกี่ยวกับการเมืองขึ้นไปทุกวันแล้วเนี่ย ช่างมันเถอะ นี่เหมือนแกอยากตายใช่ไหมเนี่ย ฮะ โอ้ยกระจอกว่ะ ยิงก็ไม่โดน ฮะอยากมีชีวิตที่ดีหรือบริจาค จิตใจอยากแต่เอาได้ ไม่มีแน่ตาไม่รู้กาลเทศะ คงน่าจะไม่มี creeper มาอันนั้นใส่หลังเรานะ lapis นี่ถือว่าเป็นแร่ที่มีประโยชน์ในภายหลังแบบสุดๆหวังว่าคนน่าจะไม่เจอ Warden เกิดนะ นัก speedrun เห็น Warden เป็นตัวห่านอะไรล่ะ ว่าน่าจะเป็น มัจจุราชอยากเห็นคนตาย และใครบ้างล่ะที่ไม่ตาย จะมีชีวิตที่ดีหรือบริจาค bye bye นะ พวกซอมบี้หน้าโง่ อีเวนตัวจะขึ้นไป bye bye ลาก่อนไอ้โง่ ไอ้ควายบุยบุยไอ้พวกโง่ รอแลรอแลไอ้กา ง่ายๆแค่นี้เราก็เจอเพชรไม่กี่เม็ดอ่ะ15 เม็ดก็ craft โต๊ะ enchant ได้ ไอเวน ต่อให้ขึ้นมา ซอยแน่ ซอยแน่ แลนหนีเถิดจ้า เบยเบยเออลงไปจะต้องไปตรงนั้น ตอนนี้เราถูกลุมจากหลายทิศทางซึ่งการคำนวณแล้ว โล่ตัวจะพังหรือเปล่าวะ อยากมีชีวิตที่ดีหรือบริจาค จิตใจ โอเค อันดับแรกวิธีง่ายๆกับการเจอสถานี ไม่ โอเค ครีเอทีฟ กลัวกันสิท่าเห็นไหมประตูปราบครีเอทีฟแกก็จะเจาะแล้วอะไอ้พวกง่วงโอ๊ยฮะคิดว่าหล่อเหรอ ฮะ ฮะไอเวียนมองหน้าหาเรื่องงั้นเหรอ ฮะฮะ นี่ได้ธนูมากี่อันแล้วเนี่ย แถมอันนี้เป็นธนู enchant ด้วย enchant อะไรก็ไม่รู้ ฮะเมื่อกี้แกก็ลุมยิงเรานะฮะ หืม ฮะทำเป็นเดินหนีอ่ะ ไอ้กะว่ะพอเห็นเราเก่งกว่านายหรืออะไรอ่ะ แกก็กระจอกสำหรับเราแล้วอ่ะ วายวาย โอเคกลับมา game mode เหมือนเดิมดีกว่า Survival ไป ตูก็ใกล้ตายเหมือนกันนะเว้ย โอเค เอาเป็นว่าขึ้นไปข้างบนดีกว่า เพื่อไม่ให้เจอมัจจุราช อยากเห็นคนตาย แล้วใครบ้างล่ะที่ไม่ตาย อยากมีชีวิตที่ดีหรือได้รับบริจาค ทำไมเราร้องเพลงการเมืองบ่อย หมายถึงเพลง โอเค คงไม่ติดคุกนะ เอาเป็นว่าก็ไป craft pickaxe ก่อนเลยดีกว่า ได้เวลาไป craft pickaxe เพชรเลย pickaxe เพชร ได้ของมาตั้งเยอะเลย ลืมไปว่าจะต้องอันนั้นก่อนเนาะ เรามีไม้ตั้งเยอะแล้วสินะ เราไม่ต้องมายากจนแล้วสินะ เอาแบบว่าจัดของก่อนดีกว่า แม่มของโละชิบหายเลยเนี่ย ไอเวร แม่มของอย่างเยอะเลยนี่ เก็บของก่อน หินงอกหินย้อยก็สำคัญในอนาคตด้วย โอเค อันนี้ก็เก็บไป เก็บไป ไม่ อันนี้ทองก็เก็บไป หินงอกหินย้อยก็เก็บไป โอเค เก็บไป ธนูก็เหมือนกัน แม่มได้เยอะชิบหายเลยนะ โอเค อันนี้ก็ลูกธนูก็เก็บไว้ด้วย ลาพิสลาตูลี่ก็เหมือนกัน โอเค ตอนนี้น่าจะสถานการณ์ เอาเป็นว่านอนก่อนดีกว่า เพื่อไม่ให้เจอกับไอเวร กว่าจะนอนได้ อันดับแรกตื่นมา craft pickaxe เพชรก่อนเลย craft อะไรต่อ ไม่ค่อยมีอะไรสำคัญนอกจาก pickaxe เพชรแล้ว auto enchant ไง แต่เราขุด obsidian ไง เหมือนเห็นลาวาด้วย โอเค เก็บไว้ในดีด้วย ถังน้ำข่อยอยู่ไหนน่ะ ได้เวลาไปเอาน้ำแล้วก็ข่อยจะได้ไปเอาโต๊ะ enchant ได้สักที รีบๆไปเอาน้ำกัน ตื่นมาข้าวก็โตเลยแฮะ มันโตตั้งนานแล้วเฟ้ย เอาไปว่าเก็บเกี่ยวไว้ทีหลังดีกว่า ในอนาคตอาจจะทำฟาร์มอ้อยด้วย ในอนาคตนะ ไอเวน เราไม่ได้อยากมา MLG ตอนนี้นะเว้ย ส่วนใครที่อยากเห็นผม LLG นั่นเหรอ โอเค เดี๋ยวก็จะลองทำดูแล้วกัน จะต้องใช้ที่ขุดเหล็กนี่ว่ะ โอเค เดี๋ยวจะลองทำ LLG ดู ได้เวลา MLG ได้แล้ว MLG ไม่เห็นจะยากเลยนี่ว่ะ ไปต่อกันดีกว่า โอเค ได้เวลาอันนั้นแล้ว obsidian เต็มเลย เย่ ที่กดเพชรสินะ โอเค ในอนาคตอาจจะจำเป็นจะต้องไปนรกด้วย กด obsidian ยาได้มาหนึ่งก้อน ใช่ได้มาหนึ่งก้อน ไม่ได้จำเป็นอะไรเลย ก็ obsidian ก็ กดเร็วๆสิเว้ย การทำโต๊ะ enchant ต้องใช้กี่ก้อนนะ obsidian ไม่รู้สิ1 ล้านมั้งล้อเล่นล้อเล่น แค่4-5ก้อนมั้ง โอเคขุดไปขุดไปโอเค หรือจะทำประตูนรกแบบดีมดี เดี๋ยวก็ช่างมันเถอะ ดูเหมือนว่า เอาไปว่าถ้าเจอบ่อลาวาข้างหน้าก็มีสิทธิ์ที่จะได้ทำประตูนรกแบบดีมนะ ดีมคือใคร ดีมคือใครวะ อ๋อ ดีมคือนัก speedrun Minecraft ก็เป็นนัก speedrun ปกตินี่แหละ ก็นัก speedrun Minecraft ก็จะเฉลี่ยทำได้ประมาณ20 นาทีมั้ง โอเคได้มา8ก้อน ได้เวลากลับบ้านเรา ใครรออยู่วะ ก็เรามันนกอ่ะ เรามันไม่มีแฟนหรอก ยูทูบเบอร์คนอื่นเขามีแฟนกันหมดแล้ว แต่ยูทูบเบอร์หน้าใหม่เราอย่างเราเหรอ ก็ไม่มีแฟนก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติ ยังไม่ดังเนาะ อ๋อ นี่มันถ้ำที่เราสำรวจไปเลยนี่หว่า แต่ก็ช่างมันเถอะ เฮ้ย ทำไมมัน อ๋อ หรือว่ามีคนขโมยไปซะอีก ช่างมันเถอะ เออ หิวแล้วเว้ย ยำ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  รส ขี้แตก ล้อเล่น เกมนี้ไม่มีขี้ซะหน่อย หรือต่อให้ เออ ช่างมันเถอะ โต๊ะ enchant เออ จะต้องมีสมุดก่อนนี่หว่า เอาเป็นว่าจะต้องขอกล่าวจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วย บ๊ายบาย